I escape.
Gira a la izquierda hacia carretera Calmarza A uno cinco cero uno.
Amazing. What a truck. Uy, I got in the wrong one.
Yeah, I know.
Continúa por A uno.
Using the caves, probably.
Yeah.
So interesting. Super, super cool.
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านคาราบากันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกำลังเดินทางไปที่โรงแรมค่ะ เดวิดซิ่งสุดฤทธิ์เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันอ่าบ่อน้ำร้อนเขาเรียกว่าอะไรน้ำพุร้อนสิ น้ำพุร้อนธรรมชาตินะคะ เขาปิดสองทุ่ม ก็เลยรีบเร่งกันนิดนึง แต่ขนาดนั้นก็เหลือ <laughs> เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้าสิบนาทีก่อนที่เขาจะปิดค่ะ
What is the restaurant? Or is another balneario already?
It is it's connected, you see this.
Yeah, this is balneario already, one of them.
I even don't know like this something like this is exist in Spain. <laughs>
Dentro de doscientos metros tu destino estará a la derecha.
Neither do I, Andy. This is the first time I come to Jaraba and I didn't know this was this pretty place here.
Really amazing.
Dice prohibido. Supongo que la entrada estará por el otro lado, entonces.
Yeah, go a bit more. Suppose here is the area of parking.
Yeah, this is the parking.
Right?
Yeah, this is the entrance.
Right? Yeah, yeah, yeah. It's this one.
Tu destino está a la derecha.
Now the question is if we find this parking slot, because I don't see.
Mm-hmm. Let's see. What about there?
What about here?
Yeah, what about here?
Oh, no, no, prohibido aparcar, carga y descarga.
Okay.
Oh.
Here is not enough. มาถึงกันแล้วนะคะทุกคน นี่ เสียงแบบครึกครื้นมากเลย เราเช็คอินที่พักกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คือห้องพักของเรา เล็กๆ เพราะว่าเป็นโรงแรมเก่านะคะ แต่ว่านี่คือทีเด็ดเลย เขามีชุดสำหรับใส่ไปน้ำพุร้อนให้นะคะ แล้วก็ is my
Yeah.
The cap อืมแล้วก็จำเป็นต้องใส่หมวกอาบน้ำนะคะ ซึ่งเราไม่มีจริงๆเรามีแต่เราไม่ได้เอามา ก็ชิ้นละสามยูโรค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเจอกันที่บ่อน้ำพุร้อนเลยนะคะ ตอนนี้เราสองคนพร้อมแล้วนะคะ กับการไปแช่น้ำพุร้อน และแล้วเราก็พร้อมแล้วสำหรับลงไปแช่น้ำร้อนกันนะคะทุกคน
Hmm.
นี่เลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเลย
So this water is supposed to come hot from somewhere? You know, it's kind of interesting. I want the I want the big the big chorro in my back. Maybe I get the that one. Honey. Water is cold or hot?
Honey, you're not get in the scene.
Yay! Soy un espermatozoide.
Hi.
<laughs>
I almost died there in the rock there. <laughs> Because it had the rock there, the big rock.
Why? Anyway, you go to the big rock.
<laughs> Ooh. The fish.
Porque tenemos peces en la piscina.
<laughs> น้ำไม่ถึงกับร้อนนะคะ เป็นน้ำอุ่นๆ เดวิดกำลังรีแลกซ์กับ <laughs> น้ำพุ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปไปต่อกันที่น่าจะเป็นจากุชี่ โรงแรมนี้ก็ถ้าจองเราก็จะรวมรวมเข้ามาเอ่อแช่น้ำตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากนวดก็ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ จากที่ไปมาจนทั่วบ่อแล้ว รู้สึกว่าตรงเนี้ยตรงทางเข้าคือตรงที่น้ำอุ่นที่สุดนะคะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเก็บก่อนนะ ทีนะคะ ทุกคนเราพวกเราเพิ่งเข้าไปในห้องอาบน้ำตรงนี้ มันเป็นห้องอาบน้ำแบบที่มันมีน้ำทะลุออกมากำแพง แล้วก็มาชนกับร่างกายเราตั้งแต่ขาเอวไหล่แล้วก็หัว <laughs> แล้วน้ำมันก็จะเปลี่ยนอุณหภูมิไปเรื่อยๆค่ะ
This is so
แต่มันก็ดีนะ โอเคสบายมากเลย มันจะเป็นร้อนอุ่นเย็นร้อนอุ่นเย็นสลับข้างบนบนล่างบนล่างขึ้นบนขึ้นเรื่อยๆ
It was nice, actually.
Yeah.
Ah, so nice. How are you, baby?
So nice.
หลังจากที่เรา relax กับจากุชิแล้วนะคะ เดวิดก็ลงไปแช่ในน้ำต่อ <laughs> จนกว่าจะสองทุ่ม เพราะว่าน้ำพุร้อนตรงนี้ปิดสองทุ่มนะคะ